นี่ครับขบวน ต้นประปา ได้เดินทางเข้ามาในศาลาบำเพ็ญธรรม นี่คือ เออนี่แหละคือบุญครับ
อ่าทำไมใกล้เลยเนี่ยพี่เอามาเรื่องเลย
ป่าสามัคคีครับบ้านหนองแสงโอ้มาทอดวัดหนองแสงเฮา พี่น้อง หลากหลาย ต่าง สายต่างมา คือความสามัคคีครับผม
เออเอาเรื่องไปข้างในมันเป็นสีสวยงามเวลาเขา เอาเกี่ยวไปเพราะเอาเกี่ยว น้ำต้นนั้นไปจะเกี่ยวใส่กระเป๋าแล้วเอาเรื่องกระเป๋าดิ
กำลังเตรียมความพร้อมครับ
เกี่ยวไปในต้นนั่นแหละ ถ้าเกี่ยวใส่คนเอา
สาธุกันเด้อพี่น้องเลยนี่คือ
เอาหยอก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 
กองประปาสามัคคี ทอดวัด หนองแสงบ้านหนองแสงตำบลตาลโกน อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร
ต้นนั้นบอกได้เขาเกี่ยวไปด้วย จะไปเกี่ยว
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินาสกาเลนะ ทังพุทธัง
อภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ทังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ทังสังฆังอภิปูชยามา
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวาก
ขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
สาธุอนุโมทนา นำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้คือ
จับ จับผ้า
ถวายพระป่าครับ อยู่วัดหนองแสงบ้านหนองแสง
อิมานิ มะยังพันเต ปังสุกุลา จีรวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมาน
อิมานิ
ิ ปังสุกุลา
ปังสุกุละ
จีรวรานิ
จีวรปรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าป่าบังสกุลจีวร
ผ้าป่าบังสกุลจีวร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
กับ้ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลละนานเท
สิ้นิกาลนานเทอญ
น อันว่าทานของข้าพเจ้านี
อัน้ว่าทานของข้าพเจ้านี้
จงเป็นไป
จงเป็นไป
แก่เปตายาติทั้งหลาย
แก่เปตายาติทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
หากท่านได้ทุกข์
หากท่านได้ทุกข์
ขอให้ท่านพ้นจากท
ขุอให้ท่านพ้นจากทุกข์
กข์ หากท่านทั้งหลาย
หากท่านทั้งหลาย
ได้พบสุข
ได้พบสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ด้วยผลบุญแห่งทานนี
ด้วยผลบุญแห่งทานนี้
้ เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลละนานเท
สิ้นกาลนานเทอญ
ิน สาธุสาธุสาธุอนุโมทาม
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
ิ
ครับนี่คือเก่า ถวายต้นผ้าป่าเฮากับ กล่าวสังฆทานก็จบลงแล้วครับพี่น้องสาธุบุญนำกันเด้อครับผม